สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NumfonGypsy เพจดวงดาวชีวิตความรัก และขอขอบคุณท่านที่ Subscribe กด like กด share และกดกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นดวงแบบกว้างๆนะคะ ฟังได้ทั้งชาวส่อง และก็ท่านที่เกิดในวันพุธ
เรามาดูไพ่ของชาววันพุธกันนะคะ ว่าพลังงานไพ่ของชาววันพุธในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ดวงชะตาในภาพกว้างๆจะเป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบที่หนึ่งนะคะ เหรียญแปด ใบที่สอง The Moon ใบที่สาม เด็กถือดาบ ใบที่สี่ ดาบสิบ ใบที่ห้า เดท ใบที่หก ถ้วยสิบ ใบที่เจ็ด ถ้วยเก้า ใบที่แปด สามไม้เท้า ใบที่เก้า เหรียญเจ็ด ใบที่สิบ เหรียญเก้า
ไพ่แทนตัวเจ้าชะตาซึ่งเป็นไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เหรียญแปด เป็นพลังงานของความมุ่งมั่นในด้านการทำงานนะคะ มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานทำเงินเป็นอย่างมาก เอ่อ แล้วก็ยิ่งประกบด้วยไพ่ The Moon ด้วยแล้วเนี่ย ก็ดึกดึกดื่นดื่นก็จะไม่หลับไม่นอนนะคะ หมกมุ่นอยู่กับความคิดร้อยแปดพันประการ ความคาดหวังในด้านความสำเร็จไพ่ไม้เท้าสามมาบอกว่าก็เป็นห่วงของการรอคอยความสำเร็จที่จะมาถึง การร่วมมือกับหุ้นส่วนในการทำงานนี้ให้สำเร็จกับสิ่งที่มุ่งหวัง หรือจุดมุ่งหมายปลายทางที่ตั้งใจ การขยับขยายเติบโตในอนาคต ดาบสิบในบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์เปลี่ยนงานกระทันหันนะคะ ยิ่งประกบด้วยไพ่เดทด้วยแล้วเนี่ยก็บอกถึงการจบอะไรบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบจากวิถีชีวิตเดิมๆ หรือว่าจะเป็นการทำงาน การเงิน หรือความรักที่มาถึงจุดเปลี่ยน จุดสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ เมื่อความเศร้าโศกจบลงแล้วนะคะ หรือหากไม่ได้เกิดแก่ตัวท่านเองเนี่ย ไพ่เดทในตำแหน่งลูกน้องบริวารคนใกล้ชิด ก็อาจเป็นการสูญเสียหรือเจ็บป่วยของคนใกล้ตัว การต้องไปเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลต่างๆ ก็ให้หมั่นเข้าวัดทำบุญทำทานให้มากๆไว้นะคะ ก็จะเป็นการดี ทีนี้ก็มาดูด้านการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ มีเงินทองมั่นคง ด้วยไพ่สรุปเป็นไพ่เหรียญเก้า สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความสะดวกสบาย แต่ก็มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์นะคะ เพราะว่าลูกน้องบริวาร เนื่องจากลูกน้องบริวารได้เหมือนกัน เพราะว่าตำแหน่งไพ่ลูกน้องบริวารเนี่ยก็จะเป็น The Death นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากความใจดีใจอ่อนของเจ้าชะตาเองเนี่ยเป็นเหตุ เพราะว่าไพ่ ถ้วยเก้าเนี่ยตกอยู่ในตำแหน่งปัญหานะคะ ก็ไปช่วยเหลือคนอื่นซะจนตัวเองเดือดร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็มาดูด้านความรัก ตำแหน่งคนรักคู่ครองเนี่ยเป็นไพ่ดาบสิบ หากเป็นคู่ที่มีความรักที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น ก็ให้ระวังด้านสุขภาพของคู่ครองคนรักนะคะ อาจเจ็บป่วยถึงขั้นต้อง เข้าโรงพยาบาล หรือประสบปัญหาการสูญเสียเงินทองก้อนใหญ่ การถูกหักหลังหรือโดนโกงได้นะคะ ส่วนใครที่มีความรักที่ไม่ให้ความสุขในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์จะจบลงได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าไพ่ถ้วยเก้าในตำแหน่งปัญหาเนี่ยบอกถึงพลังงานของรักซ้อน มี The Moon ประกบไพ่เจ้าชะตาเช่นนี้ แถม The Death ดาบสิบเข้าไปอีก เดือนนี้จึง สำคัญมากอะที่ต้องระวังด้านความสัมพันธ์อย่างที่สุดนะคะ หากว่า สุดที่จะยื้อกันต่อไปแล้วเนี่ยก็คงต้องปล่อยให้จบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะ เพราะว่าจักรวาลก็ไม่ได้บอกว่าคุณต้องทนกับภาวะแบบนี้ไปตลอดชีวิต ทุกสิ่งไม่ว่าดีหรือร้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจณปัจจุบันของเจ้าชะตาทั้งสิ้น เราต่างมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะว่าจะกำหนดชีวิตของตัวเองไปทางไหน จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้หรืออยู่เพื่อยื้อกับความทุกข์กันต่อไปก็ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น ความรักในคนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบรักอยู่บ้างนะคะ จากไพ่ถ้วยสิบ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องความมากรัก เจ้าชู้หวานเสน่ห์ไปทั่วกับไพ่กับไปทั่วนะคะ กับไพ่ถ้วยเก้า ที่จะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ให้ความสุขได้ ก็ขอให้ลดลดความเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ดี ที่จะกลายเป็นความเจ้าชู้ไม่รู้ตัวของชาวพุทธไว้บ้างนะคะ ด้านสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล โรคที่เกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ฟัน มีเกณฑ์ผ่าตัด หรืออุบัติเหตุจากการเดินทางได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของความเจ็บป่วยถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนั้น ปรากฏขึ้นถึงสองใบทีเดียว คือดาบสิบแล้วก็ The Death หากไม่เกิดกับเจ้าตัวก็อาจเกิดกับคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ สรุปว่าก็เป็นเดือนที่การงานการเงินดีนะคะ ระวังทรัพย์หาย ความรักอาจมีปัญหา ก็ให้ใช้สติในการพูดจากันให้มาก สุขภาพก็ระวังโรคเครียดนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุ สุดท้ายฝนก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยผ่านพ้นเรื่องไม่ดีต่างๆในเดือนนี้ไปได้นะคะ ทุกคน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้นะคะ เมื่อคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ทราบก่อนใคร ภพจะบอกเรื่องราว ดวงดาวจะบอกเหตุการณ์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ